เมื่อวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า โดยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับ พันเอกสิทธิชัย เสาวคน รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในโอกาสเดินทางมาตรวจติดตามความก้าวหน้าของแผนงาน โครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ภารกิจสำคัญของการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้แก่ งานซ่อมแซมถนนลูกรัง บ้านโนนทอง ตำบลโคกตะเคียน งานขุดลอกแหล่งน้ำ บ้านแนงมุด ตำบลแนงมุด งานส่งเสริมกลุ่มอาชีพ กลุ่มคัดเมล็ดพันธุ์และกลุ่มโค บ้านโคกสง่าและบ้านช้างหมอบ ตำบลแนงมุด นอกจากนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังได้เรียนเชิญ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า ส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มให้แก่ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาทสอง พร้อมแจกไอศกรีมให้เด็กนักเรียน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างขวัญกำลังใจ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่ ทหาร เป็นที่พึ่งของประชาชนทุกโอกาส ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่